สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับ อยู่กับช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับ วันนี้จะพามาดูเจ้า SK220 ครับ Mark ไฟครับ การทำงานจะเป็นยังไงครับ นี่ลูกพี่ใบกำลังอัดจารบีอยู่ครับ
โรงงานนี่หน่อย
เร็วๆหน่อยตาใบนี่มันกี่โมงแล้วนี่
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ดูของเจ้ายักษ์ทำงานบ้างครับนี่ อย่างใหญ่ครับนี่ช่วงล่าง เอวนี่ อย่างใหญ่ครับ โอ้ตัวเดินนี่ แบบใหญ่ครับตัวเดินนี่ SK220 ครับ มาร์คไฟน่าจะเป็นซูเปอร์นะตัวนี้ โอ้รถทหารครับนี่ ทำงานกับทหารมาครับ
มาน้อมเป็นเศษ
น่า อันนี้นะ โอ้ บานโบ ต้องเธอพลัมฮะ
เครื่องโอ้ยตะเกียบ
มันเรียกกันนี่นะไปรุ่นทมแล้วไปทม บาน อีกยอดทำไมบ่
ยาอยู่ด้วยกัน
โอ้ยยอด140มาทาพอดี บานไปคล่องนะ
เดี๋ยวเราไปข้างประมาณไปเซ็นอยู่ ตุกที่มวย
อันน่าคมมาสู้กันไหม มาดูสวดทรงองค์เอวครับ ดูใกล้ๆยังใหญ่ครับนี่ งานปากบอครับ พุทธะผมที่เหมือนเดิมครับ ดำ2,000ครับวิ่งใกล้ๆครับ ดินดานครับนี่ โอ้ไปพากันเจาะครับ ลึกได้เม็ดเดียวเองครับเจอดินดานแล้วครับ จะเอายังไงครับนี่ โอ้ยางใหญ่ เห็นว่า จะขายครับคันนี้นี่ 700,000ครับนี่ เจ้า SK นี่220คันนี้ครับ ดำ2,000ครับ ย้อนแสงมืดๆนิดนึงครับต้องขออภัยด้วยครับ แกใบกำลังมาครับนี่ ขุดไม่เข้าเลยครับเห็นพอแกใบว่าขุดไม่เข้าเลยครับนี่ ครับนี่ ชายทุ่งครับนี่ ทีมงานชายทุ่ง115ครับคันนี้ เดิมครับดำ3 มิตรครับคันนี้ อิซู115คันนี้นี่เซ็นเตอร์คันนี้นี่ เครื่องเดิมครับ กระบะ3 มิตร ตัวนี้นี่ FB ครับ FB 112เครื่อง150ครับคันนี้6สูบครับ วิ่ง2คันพอครับ งานปากบ่อใกล้ๆครับ มาดูเจ้า220คันนี้จะเจาะดินดานเข้าหรือเปล่า เริ่มทำงานกันแล้วครับ ใหญ่มากครับนี่ มาไฟคันนี้นี่ ตัวเดินใหญ่ครับไม่ต้องกลัวครับ น่าจะไม่เจาะหรือว่ายังไงครับผมไม่แน่ใจครับนี่ มาดูครับจะไหวหรือเปล่าครับนี่ดินทรายแบบนี้นี่ มาดูกันครับ รถเท่าแก่ครับ เห็นว่า ถมที่สร้างบ้านให้ลูกน้องครับ แกใจดีครับให้รถมาใช้งานครับ เติมน้ำมันใช้เองครับ รถบริษัท โอเคใจดีครับ ใหญ่ๆอย่างนี้สี่ตักรู้เรื่องครับนี่ผมว่านี่3 ตักนะครับโอ้3 ตักพอ ใส่ไม่เยอะครับ กลัวรถไปไม่ได้ครับ กลัวเยอะเกินครับเอาออกนิดนึง ดินทรายครับอาจยากๆนิดนึงครับ ต้องทำใจครับ หนึ่งตักแล้วครับนี่ ฝั่งโน้นก็วิ่งงานเมาครับเสียเริ่มครับ ใกล้ๆแบบนี้วิ่ง2 คันพอครับ โอ้เจอดินดานเร็วมากครับนี่ ยังไม่ถึงเม็ดเลยครับเจอแล้วครับนี่ ตรงนี้น่าจะเป็นดินลอกเก่าครับนี่ เคยลอกมาแล้วครับ โอ้แรงครับคันนี้นี่ FV คันนี้นี่ โอ้ดินดานแข็งครับ ดินตับมา แต่ผมว่าน่าจะเจาะเข้านะครับนี่ ฟันออกเลยครับ วันนี้ไม่โหลดนะครับนี่ อดีตเคยทำงานหลวงครับรถคันนี้ ขุดสระหลวงครับ เจ้า SK 220ครับ มาร์คไฟครับ โอ้รถดำเยอะมากครับนี่ จอดรอกันเป็นแถวครับ วิ่ง 3-4 ทีมครับ แถบนี้นี่ ฝั่งโน้นก็มีอีกทีมหนึ่งครับนี่ถัดจากกระท่อมนี้ไปครับ รถเจ้าถิ่นครับ ช่วงล่างใหญ่มากครับ เจ้ามาร์คไฟคันนี้ครับ220ครับ เครื่องยนต์เป็นมิตซูครับ เห็นคนขับบอกว่าเถ้าแก่จะขายครับ 700,000 คันนี้ครับ ใครต้องการหรือกำลังหาอยู่ก็ติดต่อได้ครับ700,000ครับคันนี้ ปุงกีอย่างใหญ่ครับนี่ สีปุงกีนี่รู้เรื่องครับนี่ เทดินใกล้ๆครับทางจะลำบากหน่อยครับ วิ่งยากครับทางแบบนี้ ทางดินทรายแล้วเป็นทราย เทได้ เข้าไม่ได้ครับ ยากหน่อยครับนี่ดิน ลำบากครับ จะถมให้เต็มตัวนี้ครับ งานหนึ่งครับ งานปากบอ น่าเห็นแกว่าจะสร้างบ้านให้ลูกชายครับนี่ โอ้สแกใบนี่แน่นอนครับ รถนี่ผ่านสมรภูมิมาเยอะครับเจ้า L36 คันนี้ L47 ครับ พูดผิดครับ รถ ร้านวัสดุก่อสร้างครับ เท่าแก่เปิดร้านวัสดุก่อสร้างครับนี่ โอ้กระจายหมดแล้วครับ เหลือครับ มาแล้วครับ วิ่งใกล้ๆครับ น้ำมัน500นี่ทั้งวันครับ ดีไม่ดีไม่หมดครับ วิ่ง2คันพอครับนี่แบบนี้3คันนี่ไม่มีที่หลบครับ เด็ดเด็ด เสียเริ่มนี่ขนไปขนมาครับนี่ มีอะไรครับรถบริษัทนี่ขนไปขนมานี่ เสียเลิมเอาดินมาบริจาคครับนี่ โอ้ไม่ไหวไม่ไหว ขับวันเดียวก็ยางรั่วครับไม่ไหวไม่ผ่าน อู้ ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน นี่รถเยอะครับนี่ เจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับ สวัสดีครับ